ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Verse วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของอากาศยาน ด้วยรีวิวเชิงลึกของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาอเนกประสงค์ที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือ FA ห้าสิบ ที เอช รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI และ Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนามาโดยเฉพาะเพื่อตอบโจทย์ของกองทัพอากาศไทย FA ห้าสิบ ที เอช ไม่ใช่แค่เวอร์ชันเสริมของตระกูล ที ห้าสิบ เท่านั้น แต่มันเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่พร้อมรบในทุกภารกิจ ตั้งแต่การฝึกการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินไปจนถึงการสนับสนุนภาคพื้นดิน เมื่อมองจากภายนอก FA ห้าสิบ ที เอช ยังคงรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับของตระกูล Golden Eagle ตัวลำดูปราดเปรียวเพรียวบางโครงสร้างมีความแอโรไดนามิกสูง ด้านหน้าตัวเครื่องออกแบบให้เรียวยาวเพื่อลดแรงต้านอากาศ ส่วนกระจกห้องนักบินทรงฟองสบู่ขนาดใหญ่ช่วยให้มองเห็นรอบทิศได้อย่างชัดเจน ขอบปีกด้านหน้าออกแบบให้มีส่วนยื่นเพื่อเพิ่มแรงยก ขณะที่ตำแหน่งติดตั้งปีกอยู่ระดับกลางตัวลำ ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความคล่องตัวเวลาหลบหลีก ใต้ปีกมีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด เจ็ด จุดแบ่งเป็นปีกละ สาม และใต้ลำตัวอีก หนึ่ง จุดรองรับอาวุธหลากหลายแบบทั้งจรวดนำวิถีระเบิดนำวิถีหรือถังน้ำมันเสริมช่วยให้เครื่องลำนี้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น มีการออกแบบเพื่อลดพื้นที่สะท้อนคลื่นเรดาร์แม้จะไม่จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินล่องหนก็ตาม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องนักบินจะพบกับระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจอมัลติฟังก์ชันสีหลายจอช่วยให้การควบคุมทุกระบบทำได้จากตำแหน่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ระบบนำทางระบบอาวุธ หรือการติดต่อสื่อสารระบบทั้งหมดถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และเพิ่มประสิทธิภาพนักบินในสถานการณ์วิกฤต ภายในยังรองรับการใช้งานร่วมกับแว่นตากลางคืน เอ็น วี จี เพื่อปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลากลางคืนได้ ระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องและสั่งงานระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับและคันเร่ง หน้าจอ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญที่ระดับสายตาช่วยให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากสถานการณ์ภายนอก ที่นั่งของนักบินใช้ระบบดีดตัวมาตินเบเกอร์แบบ Zero Zero ซึ่งสามารถทำงานได้แม้เครื่องจอดอยู่กับพื้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับนักบิน โดยยังคงความสบายสำหรับภารกิจระยะยาว ด้านสมรรถนะถือเป็นจุดเด่นที่สุดของ FA ห้าสิบ ที เอช เครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่สิบ สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง ให้แรงขับประมาณ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ทำความเร็วสูงสุดที่แมท หนึ่งจุดห้า หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยรบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อภารกิจสกัดกั้นและโจมตีในภูมิภาค ระยะทางในการวิ่งขึ้นและลงจอดสั้นกว่ารุ่นใหญ่ ทำให้สามารถใช้งานได้ในสนามบินขนาดเล็ก ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ช่วยให้เครื่องตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแม้ในการเลี้ยวแรงระดับ บวก แปด จี อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ฟุตต่อนาทีเรียกได้ว่าทะยานสู่ภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ระบบเรดาร์ของ F A ห้าสิบ T H ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกันโดยใช้เรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ รุ่น Phantom Strike จากไรทอนซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงมีระบบต้านสัญญาณรบกวนในตัวเดียวกัน เรดาร์นี้ยังรองรับการใช้งานกับอาวุธนำวิถีทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน ด้านอาวุธเครื่องบินสามารถติดตั้งจรวด เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม หรืออาวุธปลดชนิดต่างๆได้อีกทั้งยังมีปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ติดตั้งในตัวสำหรับโจมตีระยะใกล้หรือภารกิจสนับสนุนภาคพื้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเครื่องยังรวมถึงระบบสื่อสารเข้ารหัส การส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้น และระบบเตือนภัยอัตโนมัติช่วยให้นักบินสามารถหลบหลีกการโจมตีจากขีปนาวุธหรือเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ F A ห้าสิบ T H แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไปคือ ความอเนกประสงค์และต้นทุนการใช้งานที่ต่ำ เหมาะกับประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพทางอากาศโดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ ต่ำกว่ารุ่นใหญ่อย่าง เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter หลายเท่าตัว ราคาต่อเครื่องของ F A ห้าสิบ T H อยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่สั่งซื้อ โดยมาพร้อมโครงสร้างพื้นฐานระบบอาวุธเบื้องต้นและระบบการสื่อสาร ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการความพร้อมด้านการรบโดยไม่ต้องลงทุนมากเกินไป ประเทศไทยได้เลือกใช้รุ่น F A ห้าสิบ T H เนื่องจากคุณสมบัติที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์การรบในภูมิภาค อีกทั้งยังสามารถใช้ฝึกนักบินได้ด้วย เนื่องจากมีโครงสร้างเดียวกับเครื่องฝึก ที ห้าสิบ ช่วยลดเวลาในการฝึกเปลี่ยนเครื่องและเพิ่มความต่อเนื่องในการใช้งาน ในอนาคต F A ห้าสิบ T H จะมีการอัปเกรดต่อเนื่องทางด้านระบบอาวุธเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงรวมถึงการเพิ่มถังเชื้อเพลิงเสริมแบบ ซี เอฟ ที เพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการหลายประเทศในเอเชียยุโรปตะวันออกและอเมริกาใต้ต่างแสดงความสนใจหรือสั่งซื้อเครื่องรุ่นนี้แล้ว แสดงให้เห็นถึงความนิยมและศักยภาพของเครื่องบินลำนี้ โดยรวมแล้ว F A ห้าสิบ T H คืออนาคตของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ ด้วยความคล่องตัวความยืดหยุ่นในการใช้งานและค่าใช้จ่ายที่สมเหตุสมผลทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศของประเทศกำลังพัฒนา และประเทศที่ต้องการขยายกำลังรบทางอากาศแบบคุ้มค่า ทั้งในภารกิจฝึกการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นหรือแม้แต่การรบจริงเครื่องลำนี้พร้อมทุกสถานการณ์ หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบิน เครื่องยนต์รบและเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราที่ Car Verse แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า